เดี๋ยววันนี้เรามาซ่อมเครื่องดูดฝุ่นกันนะครับ เป็นของ Electrolux นะครับ อาการก็คือเครื่องจะติดติดดับดับๆนะครับ แล้วก็สอง วอลลุ่มปรับ ความเร็วรอบในการดูด รู้สึกว่าจะปรับไม่ได้นะครับ เบาไม่ได้ เดี๋ยวเรามาทดสอบ การทำงานก่อนนะครับ ขั้นแรกก็เสียบปลั๊กแล้วก็กดเปิดเครื่อง อันดับแรกก็คือที่ตรวจเช็คพบก็คือสายขาดในบริเวณปลั๊กนะครับ แล้วก็อันดับที่สอง วอลลุ่ม ถ้าลดสุดก็จะเร็วสุดนะครับ กลายเป็นเร็วสุด อันนี้คือเร่งสุด พอหมุนไปทาง ทางขวานะครับ ก็คือการเร่งเร่งความเร็วในการเร่งรอบเร่งรอบในการ ดูดฝุ่นนะครับ ปกติแล้วหมุนไปด้านขวานี่ก็คือจะแรงสุด หมุนมาด้านซ้ายนี่คือจะเบาสุด แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ พอเราหมุนมาด้านซ้ายสุดกลับกลายเป็นว่าแรงสุดนะครับ ที่เดาสองอาการก็คือจะมีหนึ่งวอลลุ่ม วอลลุ่มในการ ปรับความเร็วรอบของมอเตอร์ น่าจะมีปัญหานะครับ คาร์บอนน่าจะหมดแล้ว แล้วก็สองก็คือปลั๊ก สายน่าจะขาด ขาดในด้านแถวๆนี้นะครับ เราก็จะต้องตัดแล้วก็เปลี่ยนปลั๊กใหม่นะครับ ก็มีสองอาการนะครับ ซ่อมปลั๊กแล้วก็ซ่อมวอลลุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามา ตรวจเช็คกันนะครับ ขั้นแรกก็เปิด เปิดด้านหน้านะครับ เปิดด้านหน้าแล้วก็ ขันน็อต สองตัวนะครับ คว่ำมานะครับ ก็จะมีน็อต หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ โดยน็อตน็อตที่อยู่ด้านอ่า รูที่เป็นด้านลึกนะครับ จะเป็นน็อตสีแฉก แต่ว่า ถ้าเป็นรูน็อตที่เป็นด้านตื้น จะเป็นน็อต ดาวกระจายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขันน็อตทั้งหมดแล้วก็แกะดูสวิตช์ข้างในอีกทีนะครับ หลังจากเราขันน็อตด้านล่างหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาแกะ พอแกะปุ๊บเราก็จะเห็นสวิตช์นะครับ สวิตช์แล้วก็ volume นะครับ ตัวนี้เราเราจะมาแกะน็อตนี่อีกสองตัวนะครับ เพื่อที่จะเอา volume เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ หลังจากที่แกะสวิตช์ออกมานะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้นะครับ ตรงกลางนี่จะทะลุนะครับ ทะลุเป็นรูที่ว่าลงไปกดสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เป็น volume นะครับ ในการเร่งความเร็วรอบในการ ดูดฝุ่นนะครับ ก็ เจ้าตัว volume ปรับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ค่าที่อ่านได้ก็ น่าจะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เค นะครับ ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเจ้าตัวนี้กันครับ นี่ก็เป็นเจ้าตัว volume ตัวเก่านะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ เป็น volume ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะบัดกรีตัวนี้ออกนะครับ แล้วเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปแทนนะครับ นี่ก็คือตัวเก่านะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับ ก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ดูรู center ให้อยู่ตรงกลางนะครับ พอตรงกลางแล้วเราก็ บัดกรีตะกั่ว ก็ จะได้ลักษณะนี้นะครับ นี่คือเปลี่ยน volume ตัวใหม่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาเจ้า ตัว volume นี้ไปประกอบที่แผงเก่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเจ้า volume ตัวใหม่แล้วนะครับ เราก็เอากลับไปไว้ที่เก่า ของเดิมมานะครับ แล้วก็ดูลูกศรนะครับ ลูกศรที่ตัวสวิตช์ด้านนี้นะครับ จะมีลูกศรด้านนี้เหมือนกันนะครับ ให้ลูกศรหันไปทางเดียวกันนะครับ แล้วก็ใส่ เข้าไปนะครับ แล้วก็ยึด น็อต เข้าที่เก่า แล้วก็ครอบฝาไป เหมือนเดิมนะครับ หลังจากเรา ประกอบ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะครับว่าเจ้า วอลลุ่มเนี่ยถ้าเกิดบิดมาซ้ายสุดมันจะเบาไหม แล้วก็บิดไปขวาสุดมันจะแรงปกติหรือเปล่านะครับ แต่ว่า เจ้าตัว ปลั๊กตัวนี้เรายังไม่ได้ซ่อมนะครับ เดี๋ยวเราซ่อมทีหลังได้นะครับ เดี๋ยวเราตรวจเช็ค ตรวจเช็คเจ้าวอลลุ่มก่อนนะครับว่ามันสามารถ ใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เปิดเครื่อง เดี๋ยวเบาสุดก่อนนะครับ อันนี้คือซ้ายสุดเสียงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเร่งนะครับ ดูว่ามันเร่งเปล่านะครับ โอเคนะครับ อ่าแสดงว่าเราเปลี่ยนวอลลุ่มสำเร็จนะครับ ก็คือถ้าหมุนมาซ้ายสุดก็จะเบานะครับ หมุนไปขวาสุดก็คือจะแรงนะครับ ต่อไปก็เราจะต้องมาเปลี่ยนเจ้าปลั๊กตัวนี้นะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นปลั๊กธรรมดาแทนไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาการเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ย พอเราขยับดีๆมันก็จะติดนะครับ มันจะสายขาดในอยู่ประมาณแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองผ่าให้ดูนะครับว่ามันขาดยังไงนะครับ หลังจากผ่าเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นสายด้านในนะครับ จะมีอยู่สองเส้นนะครับ สี น้ำตาลกับ สีน้ำเงินนะครับ เห็นจะขาดอยู่เจ้าที่ตัวสีน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ มันขาดอยู่ด้านในนะครับ ก็คือถ้า เราขยับดีๆ สายทองแดงมันต่อกันเครื่องก็จะได้ใช้ได้นะครับ ถ้าขยับไม่ดีปุ๊บทองแดงขาดออกจากกันเครื่องก็จะดับนะครับ อันนี้มันขาดอยู่ด้านในมองไม่เห็นต้องผ่าสายนะครับ ถ้าเกิดไม่มีความรู้เรื่องไฟฟ้านะครับ ก็ไปให้ ร้านซ่อมช่วยเช็คให้นะครับ หรือไม่งั้นก็ มีเพื่อนที่เป็นช่างก็ลองให้เขาตรวจสอบดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องตัดต่อเปลี่ยนปลั๊กใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับ หลังจากเราเปลี่ยนปลั๊กเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็ลองมาทดสอบนะครับ ก็ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ยังไงถ้าเกิดเห็นคลิปนี้ดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ